หรือ Lizzo จะประกาศอำลาวงการเพลง ช็อกไปตามๆกันทั้งวงการครับเพื่อแฟนๆและสื่อเชื่อว่า Lizzo ได้ประกาศออกจากวงการเพลงผ่านโพสต์บน Instagram ครับด้วยข้อความว่าฉันเลิกแล้วหรือ I quit อย่างไรก็ตามนะครับ Lizzo ได้อัดคลิปขึ้นมาชี้แจงว่าที่ว่าเลิกก็คือเลิกยุ่งเกี่ยวกับพลังด้านลบในชีวิตไม่ได้ว่าจะประกาศออกจากวงการเพลงแต่อย่างใดครับโดยก่อนหน้านี้นะครับ Lizzo ยอมรับว่าไม่ไหวแล้วกับการโดนเหยียดเรื่องรูปร่างและภาพลักษณ์มาทั้งชีวิตครับโดย Lizzo เขียนข้อความอธิบายความอัดอั้นตันใจว่าเบื่อที่ต้องทนกับการถูกทุกคนรุมถึงชีวิตเบื่อกับการถูกทุกคนในอินเทอร์เน็ตลากมาทำเรื่องแย่ๆแบบนี้ทั้งที่ตัวเธอเองเนี่ยอยากจะทำเพลงและทำให้ผู้คนมีความสุขช่วยให้โลกนี้มันดีขึ้นกว่าเดิมแม้จะเล็กน้อยก็ตามครับแต่ Lizzo กลับรู้สึกว่าตอนนี้โลกไม่ต้องการตัวเธอเองแล้วครับโดยในข้อความดังกล่าวนะครับในโพสต์เนี่ย Lizzo บอกว่าตัวเธอเองต้องทนกับคำโกหกต้องทนกับการเป็นตัวตลกทุกครั้งเพราะว่ารูปลักษณ์ครับตัวตนของเธอถูกฉีกออกเป็นชิ้นๆโดยคนที่ไม่รู้จักกันเลยและไม่เคยเคารพในตัวเธอเลยซึ่งที่ผ่านมาก็ไม่เคยอยากจะเจออะไรแบบนี้ครับ Lizzo โด่งดังขึ้นในช่วงต้นยุค 2010 นะครับด้วยซิงเกิลอย่าง Truth Hurts และ Good as Hell ซึ่งด้วยทั้งรูปร่างและรสนิยมในการเลือกเสื้อผ้าที่เปิดเผยทำให้เธอกลายเป็นตัวแทนของกระแสความมั่นใจและภูมิใจในร่างกายของตัวเองมาโดยตลอดครับแต่ในเวลาเดียวกันนะครับเธอก็ถูกล้อเลียนเรื่องรูปร่างมาโดยตลอดเช่นเดียวกันครับโดยในเดือนพฤษภาคมที่แล้วนะครับ Lizzo มีการล็อกบัญชี Twitter ของตัวเธอเองและขู่ว่าจะออกจากวงการเพลงหลังจากมีกระแสบนโลกออนไลน์ว่าเธอพยายามจะลดน้ำหนักมีคนเข้าไปเขียนข้อความเชิงเยาะเย้ยในโซเชียลมีเดียของเธอมากมายครับแต่ถึงจะเจอกับข้อความในแง่ลบเกี่ยวกับรูปร่างมาทั้งชีวิตนะครับแต่ Lizzo ก็ยังประสบความสำเร็จในเส้นทางการเป็นศิลปินเธอคว้ารางวัลแกรมมี่ถึง4สาขาครับและเธอก็ได้แสดงเพลงเปิดในภาพยนตร์เรื่องบาร์บี้เมื่อฤดูร้อนที่แล้วครับและแน่นอนว่ามีคนสงสัยว่าการประกาศครั้งนี้เนี่ยจะเกี่ยวข้องกับเรื่องที่ Lizzo โดนกล่าวหาเรื่องของการล่วงละเมิดทางเพศและการสร้างสภาพแวดล้อมในการทำงานที่ไม่เหมาะสมจนกลายเป็นข่าวใหญ่โตตั้งแต่ปีที่แล้วหรือเปล่าหลังจากศาลเพิ่งจะปฏิเสธคำร้องของ Lizzo นะครับที่ขอให้ศาลจำหน่ายคดีออกแต่ศาลก็ตัดสินที่จะทำให้คดีความดังกล่าวดำเนินต่อไปครับซึ่งก่อนหน้านี้ Lizzo เพิ่งจะมีการโพสต์ Instagram ถึงผลงานใหม่และไม่ได้มีการแสดงออกว่าอยากจะถอนตัวจากวงการครับต้นปีที่ผ่านมา Lizzo เพิ่งจะบอกว่าเธอเขียนเพลงที่ดีที่สุดขึ้นมาและรู้สึกตื่นเต้นมากๆที่ทุกคนกำลังจะได้ฟังมันครับและบอกว่าตัวเธอเองเกือบจะพร้อมที่จะเป็นมนุษย์ปกติอีกครั้งพร้อมจะออกไปข้างนอกและพร้อมที่จะรักและไว้วางใจผู้คนต่อไปครับ Lizzo บอกในตอนนั้นนะครับว่าขอเวลาอีกนิดหน่อยก็จะได้เจอกันอีกครั้งอย่างแน่นอนแต่สุดท้ายแค่เดือนเศษ Lizzo กลับประกาศว่าตัวเธอเองรู้สึกเบื่อหน่ายกับการถูกลากไปเจอเรื่องแย่ๆในชีวิตจริงและบนโลกอินเทอร์เน็ต